สวัสดีค่ะ ตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะป้าอรมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงก็เจอย่าพานะคะ ห่อข้าวต้มอยู่นะคะ เป็นอะไรยายใกล้สิแล้วหรอไป
ยัง
ยัง
ผม
เอาไว้ให้ห่อนำแม่เด้อสิไปอาบน้ำซะก่อนจังสิมาห่อ อย่าเฝ้าห่อแล้วเด้อ ได้จักห่อแล้วนับเบิ่งดู
ง่ายมันก็ได้หลายแล้วเนาะ
ได้หลายแล้วบ่โอ้ก็ได้หลายแล้วเนาะว่าซั่น
อืม
เอาไว้ให้ห่อนำแน่อยากได้บุญนำ
แจกที่นะ
ขออันเวลาไปอาบน้ำซะก่อน จักโมงเลยตอนนี้
โอ้ย มันไม่ต้องกลุ่มหรอก
ยังบ่ฮอด ทุ่มกว่าๆเนี่ยแหละค่ะ
ฝนตกเลยเด้
โอ้ยฝนก็ตกลงมาอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาไว้หั่นละคุณยายเดี๋ยวสิข่อยสิห่อต่อบัดนี้ เจ้าสิไปหยิบอิหยังก่อคันหยังเกาะ
ขันของดีนะ
เจ้าสิไปหยิบคันบักเบนเจ้าก็ไปหยิบเด้อเดี๋ยวข่อยจะห่อต่อนั่น เดี๋ยวข่อยจะมาห่อเองข่อยสิอยากได้บุญนำ
มันบ่หลาย บ่ได้หลายอย่างนี้เข้า ก็แบบนี้
ย่าพาก็ห่อได้เยอะแล้วนะคะ
ทั้งที่มึงโลกที่มึง เป็นไงค่ะ
ไหนเบะเอามาโชว์หน่อยเบะนะนะถาดซึ้งนะ เอามาให้คุณ FC ดูหน่อย โอ้นี่เด้อค่ะเด้อ ห่อข้าวต้มยาผ้าค่ะนี่ เดี๋ยวป้าออนก็สิไปอาบน้ำแล้วก็ยังสิมาห่อ ต่อจากยาผ้านะคะ นั่นแหละค่ะ ว่าแต่มาหอด เดี๋ยวป้าออนพามาดูน้องแหม่มทำกับข้าวนะคะ ทำอะไรเนาะวันนี้เนาะ ตามมาเลยนะคะ
ฮะ
ผู้ใดมาไกลที่เข้มแท้
ที่
เฮ็ดหยังกิน น้องแหม่ม
ปิ้งไก่จ้า กับแกงเห็ดนะคะ ปิ้งไก่ปิ้งไก่ แลนไปแลนมาใหม่จำไม่เห็นไหม แต่ว่าเข้มๆลองซิมึงแล้ว
มาหอดจักโมงนี่
เอา5:30
5:30
เต็ม
เปิดปิ้งไก่ค่ะหอมห่วยๆเตะหูดังห่วยๆค่ะมาแต่หน้าเมื่อยๆโอ้ยได้กินปิ้งไก่เนี่ยเตะหูดังห่วยๆค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้สุกแล้ว กับแกงเห็ดสุกแล้ว
น้ำลายย่อยเลยค่ะ
ไปอาบน้ำเลยกินข้าวแกงเห็ด
แกงยังเกาะ แกงเห็ด
ทำเกลือครับ
นี่ค่ะเพิ่นปิ้ง ปาดใหม่ใช่ไหม สิเฮ็ดใหม่หลาย
ไปย่างไปย่างมาก
บ่ ว่ามันสุกแล้วบ่อยู่นำไม้ปิ้งนั่นก็ได้
เดี๋ยว อุ่นไว้นะไปอาบน้ำ โอ้โห
สิตำแจ่วบ่บัดนี้ โอ้ยปิ้งไก่หอมห่วยๆค่ะ ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อ ได้กินปิ้งไก่เลย หิวข้าวขึ้นมาทันทีเลย ตอนขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวป้าออนก็จะมาห่อข้าวต้มต่อจากย่าภานะคะ เบิ่งดูเวลาไปเลย ได้บ่
อืม
ใส่แล้ว
แกนบ่เห็นเขาไก่
แม่มขอไม้ตะเขียบหน่อยมีไหม ไม้ตะเขียบมีไหม
โอ้ยยายคือหอน
ห่อข้าวต้มเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ข้าวก็กินอิ่มละค่ะ ห่อข้าวต้มก่อน สิได้บุญนำเพิ่นแน่เนาะมื้ออื่นก็บุญเข้าพรรษา
บ้านนอกเขาจะป้อนน้ำหมู ว่าจะนี่
ย่าผ้าคืออัน ฟังหมอลำมวนเนี่ยเนาะเนาะ ยอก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 เอาเพลงก็ได้มวนเนาะย่าเอ้ย
เอาโทรศัพท์ไปไว้ไหนนั่นมัน ข้างเราเด้อเจ้า
แหม่มดูกล้องให้หน่อยดิ
โอ้เจ็บแล้ว
ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะป้าอรก็จะทำห่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ